But how could she have gotten here?
Morgana, if she gets her hands on my trident, double the search parties.
พอกัน นะ
I want every creature in the ocean on patrol. Yes, Your Sire.
Wait a minute.
เห็นนะ
I know those two.
ฉันได้เห็นทะเลอะไรบาง อย่าง
It's all my fault.
ที่ความผิด ฉันเรื่องทั้งหมดเป็นความผิด
If I had just paid a little more attention instead of blabbering on and on and on.
ฉัน เซบาสเตียนมันยังโทษตัวเองอยู่ว่านี่เป็นความผิดตัวเองโอเคฮะไป สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราขอนำผู้ชมกันเข้าสู่เกม The Little Mermaid ทู นะครับกันต่อครับในมาชมกันต่อในตอนจบนะครับผมก็หลังจาก part ที่แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับเราได้คุมเราได้เล่นตัว melody แล้วนะ ทีนี้ถึงเวลาที่เราจะได้ไปกลับไปรู้สึกจะกลับไปเล่นแอเรียลนะเออนะครับเพื่อตามหา melody นะครับผมโอเค นี่ไง
I hope it's not too late.
ฉันหวังว่าคงจะไม่สายเกินไปนะอ้าวแม้แต่ฟาวเดอร์ก็ไปด้วยโอเคฮะไปต่อครับเดี๋ยวฉลามตัวเดิมทีนี้ก็กลับมาตัวแล้วนี่ไง
It's Melody's pendant.
อันนี้เป็นของ melody แน่ๆโอเคตามตามบากระเบนปีศาจนี้ไปโอเคเอาโอ้ยโดนกัดโดนกัด <laughs> ปลาปิรันย่าไม่กอดปลาปิรันย่าขอโทษโอเคนะโอ้ยเจ็บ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 แล้วนึงอ่ะเห็นนะโอเคเอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยโอ้ยโอ้โหเจ็บอันนี้โอเคผมรู้สึกว่าเกมมันแป๊บเดียวเองนะเนี่ยมันจะจบแล้วอะท่านผู้ชมเป็นเหมือนผมไหมนะผมรู้สึกว่าเกมมันจะจบแล้วนะนะก็อย่างที่เห็นครับเกมของดิสนีย์มันบางทีมันก็ไม่ได้ยาวแบบยาวมากนะเพราะมันทำเหมือนหนังมันทำเอามาจากแอนิเมชันผมเชื่อว่าจริงๆเนี่ยหลายคนอาจจะนึกถึงเกมทาซานและถ้าผมพูดถึงชื่อดิสนีย์อ่ะเออเพราะว่าทาซานนี่ผมเชื่อว่าหลายคนทันแน่นอนเอาเอากัดอยู่นั่นนะเฮ้ยหยุดงับไหนวะเนี่ยเฮ้ยโดนปูตำอ้าวอ้าวอะไรวะเนี่ย <laughs> หลงทางแล้วนึงอ้าวมันโผล่ทางนี้เหรอโผล่กลับมาที่เดิมเฉยเลยเฮ้ยเดี๋ยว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 นึงอุ้ยตามขยำเลยตามมาขยำเลยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ดีนะเลือดไม่ลดเยอะ โอเคโหแสดงว่าต้องว่ายต่ำใช่ไหมเนี่ยถึงจะไอ้นี่หลบนี่ได้ โอเคเขามาถึงแล้ว โอเคไปต่อฮะโบช้าเป็นนานเลยไป โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าโอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีรูอยู่ ไอ้นี่ก็งับจังเลยเว้ย โอเค โอเคเออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปไหนเนี่ย อ้าวกลับมาที่เดิมเนี่ย โอเคไอ้นี่ก็ปลาแต่ละตัวนี่พร้อมจะงับได้ตลอดเลยเนี่ย เออเดี๋ยว เฮ้ยเลือดหยดตัวเลยเว้ย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบเกือบสู่สุคติแล้วเอ้ยโอ้โห พอเลือดอยู่นี่ เกือบได้สู่สุคติแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยเจ็บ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  มีนะมีดาวอยู่ ไอ้ดอกไม้นี่ก็เจ็บเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย อ่านี่ไงครบแล้ว ระวังฉลามงับนะเออ โอเคอ๋อจบแล้วฮะท่านผู้ชมอ่ะ
Oh, there you are, darling.
โอ้ใน ที่สุดก็ มาได้
Oh, I was so worried about you. And
เวลาแล้วนะ
look, you brought back my trident. Clever girl.
เอามา
Give it to me, give it to me, give it to me. Hey!
Forgive him, dear. He's got a little size issue.
เออไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
Melody, no!
อย่านะ melody อ่าเรียบร้อย อ่า เรียบร้อย โอ้โห โอ้แรงมากแรงมาก
Hello? Can we get with the program? It's still a small world down here!
เอาแล้วฮะเรียบร้อย เอาไว้ให้ เมื่อยื่นหอกให้นี่คือที่มาของคำว่ายื่นหอกให้คู่ต่อสู้แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะท่านผู้ชมฮะ อ่า โอเคเมื่อกี้ขออภัยท่านผู้ชมฮะใน part ที่แล้วนี่ผมอาจจะพูดชื่อตัวร้ายผิดไปหลายคำเลยทีเดียวจริงๆแล้วชื่อเนี่ยเขาชื่อว่า morgana นะ ผมเนี่ยไปผมไปนี่ไงผมไปปลาเอปากผมเนี่ยมันไปพันกันไง melody กับเมโลน่าเนี่ย เออจริงๆมันชื่อ morgana นะผมต้องขออภัยใน part ที่แล้วจริงๆนะฮะเพราะว่า แบบสับสนไงโอเคอ่าจากที่คุณผู้ชมเห็นนะ cutscene ก็คือ ตอนนี้ morgana ก็ได้ตีศูนย์แล้วนะผมก็เลยทรงพลังขึ้นแล้วทีนี้เนี่ยมันก็เลยพร้อมจะแก้แค้นแล้วนั่นคือเวลาแก้แค้นมาถึงแล้วนะฮะ โอเคไปดูกันต่อครับว่าจะเป็นยังไงรู้สึกว่ามีโบนัสเกมเข้ามาใหม่โอเค เอาเลยฮะไปดูกันต่อว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปขออภัยจริงฮะ part ที่แล้ว
Tricked me.
You've got no one to blame but yourself. Tell me, Melody, is being a mermaid everything you dreamed? Was it worth it? <laughs>
เอา จับนี่เลย melody โอ้เป็นน้ำแข็ง
Oh, and by the way, your time as a mermaid is just about expired.
รู้สึกส่วนมาก รู้สึกส่วนมากพลังของ morgana เป็นน้ำแข็งนะโอ้จับแอเรียลไว้ด้วย
Bigger fish! Now there's an idea!
โอเคฮะเอาแล้วฮะ โดนโดนขังครับก็เลยต้องไปช่วยแต่ว่าในเกมนี้เนี่ยนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่ดิในด่านนี้เนี่ยก็จะให้ควบคุมเป็นแอเรียลต่อนะผม นะเพื่อจะไปช่วย morgana เพื่อไปเพื่อไปโอ้ยสับสนเพื่อไปช่วย melody เออ
Hold on, Melody. I'm gonna bust us out of here.
เดี๋ยวจะชนได้
If it's the last thing I
เอาหัวชนเนี่ยนะ
do.
น็อกไปแล้ว โอ้ยผม แหมปากผมมันพันกันตลอดเลย morgana เออ
Ariel, find Tip and Dash.
แอเรียลความหาทิปกับแดช
They'll help you rescue Melody.
เขาจะช่วยเขาจะช่วย melody ได้โอเคฮะ เขาชื่อ morgana morgana ครับตัวร้ายชื่อ morgana ผมที่พูดผิดมาตลอดเลยนะใน part ที่แล้วเนี่ย ผมไปสับสนกับ melody ไงเออ เฮ้ย ผมนี่แบบ แหมมันเป็นอะไรนะวันนี้ โอเค โอเคในด่านนี้นะครับก็จะให้เล่นเป็นแอเรียลต่อนะผมถึงแม้ว่าใน cutscene เนี่ยเขาจะโดนจับก็ตามนะ นะเพื่อที่จะได้ไปช่วยกับ melody นะครับ โอเค นะฮะไป โอเคเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ โอเคเฮ้ยทางไหนต่อเนี่ยโอ้โหเป็นทางวงกตอย่างนี้เลยเหรอ เอาที่ทางไปต่อใช่ไหมไปทางนู้นนะ อ๋อมีเลือดอยู่โอเค มาต่อฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอาเอาเจ็บด้วยเจ็บด้วยนี้โทษโทษโทษ โอ้โหแหลกแหลกแหลกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก่อนลงมาก่อน ลงมาก่อนลงมาก่อนแหลกแหลกมันแหลก เป็นอะไรอะ รูปของไอ้นี่ปะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าผมดูชัดๆน่าจะเป็นรูปของเออร์ซูล่านะ เก็บรูปเออร์ซูล่าไปเลยเหรอ เออเอาเจ็บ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 แป๊บนึง โอเคเอาละฮะมาสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบแต่ไม่ครบว่ะมุก อ้าวนี่ไง
Melody's trapped.
melody โดน จับไปอ่ะ
Can you help me?
ช่วยฉันได้ไหม
Melody?
melody เหรอที่ไหน
Melody's trapped?
melody โดนติดกับเลย
Have a fear, fair maiden. We'll help you.
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวเราช่วยเองเอ๋ฮะ อ่ะไป แต่มุกไม่ครบป่ะ คือเหรียญครบแต่มุกไม่ครบมา โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
Hi, fishy. Oh, big fishy.
มานี่เดี๋ยวมานี่มานี่มานี่อ๋อนี่ไงมุกอยู่บนหัวแดช
Grab the tail!
จับหางไว้
You grab the tail!
จับไว้
Hee hee!
อ๋อยักษ์ โอ้โห โคตรเท่
That got him!
ได้แล้ว
Bad fishy.
Bad fishes.
โอ้ยปลาอะไรวะเนี่ย โอเคครบปะหาครับเอาฟลาวเดอร์ฟื้นแล้วเหรอเมื่อกี้โมงไป <laughs> น็อกเลยเอาแล้วฮะ อ๋อโอเคก็โบนัสเกมครบแล้วนะครับผมโบนัสไข่มุกนี่อาจจะไม่ครบก็มีบ้างนะฮะโอเคครับก็ จบด่านไปแล้วผมก็ช่วย melody กลับมาทีนี้ก็กลับไปเล่น melody แหละทีเนี้ยเพราะว่าตาม cutscene เมื่อกี้คือแอเรียลโดนจับไปไง นะครับแล้วก็เป็น melody ที่ต้องไปแก้ไขเรื่องนี้โอเคต่อไปฮะ ยังไงวะ อ่าฮะ ยังไง
All hail Queen Morgana!
โอ้กลายเป็นนี่เลย วังน้ำแข็งเลย กลายเป็นวังน้ำแข็งเลยนะครับของ morgana โอเค ทีนี้ก็ ทีนี้ก็ต้องไปช่วยแอเรียลแล้วล่ะนะฮะหลังจากที่แอเรียลช่วย melody และ melody ก็ต้องไปช่วยแอเรียลกลับบ้างนะฮะ โอเคตั้งแต่เล่นมานี่คือผมไม่ได้ save เกมเลยนะ นะคืออย่างนี้ถ้าคือผมต้องกลับไปหน้าเมนูเลยไง
Attention, wretched souls of the sea. I hold the trident, so now bow down to me.
เอาแล้วฮะ โอ้ โอเค อ่าทีนี้ก็กลับมาเป็นคนนะ นะ melody กลับเป็นคนแล้วทีนี้ก็ต้องไต่ขึ้นไปครับผม นะโอเค เฮ้ยเฮ้ยโอเค ครับปีนปีนไปถึงที่สูงปึ๊บโอเค ปึ๊บเดี๋ยวนะเฮ้ยนี่ ไอ้สันๆนี่คือร่วงนะคุณระวังตกใส่หัวขอโทษระวังตกใส่หัวเอ้ยโอเค โอเคเอ้ยโอเค เอ้ยเออเอ้ยโอ้ยังได้อยู่ได้อยู่ ผมกลัวอย่างเดียวคือมันไม่เกาะแค่นั้นเอง นะไปช้าๆได้ไม่ต้องรีบฮะต้องรีบมันไม่มีเวลาจำกัด ปึ๊บโอเค เดี๋ยวเว้นแต่พื้นสั่นนะวิ่งได้โอเค ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกาะเดียวมาโถ เดี๋ยวปึ๊บโอเคอ้าวถึงแล้ว
Little Melody's been a very naughty girl,
เอาแล้ว ฮะ morgana มานี่หลอก หลอก melody เฉยเลย
from her own grandfather. All the power of the seven seas are at my command!
เอาแล้วฮะสู้กับ morgana ครับโอเค โอเค โอเคผมมีหินนี่อยู่หินนี่คือเอาไว้ปากลับนะเนี่ย
Ow!
โอเคสู้ง่ายมากนะปาหินใส่ morgana
You little...
เออปาไปเลยฮะ โอเคผมรู้สึกว่าเกมมันแป๊บเดียวจริงแหละนะฮะตอนเนี้ย มาอีกทีนี่สู้กับ morgana แล้วโอเค ปึ๊บโอเคอ้าว อ่าโอเค ปึ๊บไป เห็นไหม โอเค ผมรู้สึกว่าถ้ามันมันมันขูดที่พื้นมันก็จะนี่นะมันจะหินมันจะ drop นะ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยหลบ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  ไอ้เสาพวกนี้ใช้เป็นที่กำบังนะผม อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ อย่าไปโดนดิมันไม่ให้เก็บเลยเว้ย โอเค โอเค เอาไปเอาไปหลบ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 เร็ว โอเคมันโจมตีนานอยู่เหมือนกัน ไอ้โจมตีแบบระยะไอ้นี่ ระยะการโจมตีมันยาวอยู่เหมือนกันนะ ปึ๊บโอเคอ้าว อ้ามึน
And I'll show you no mercy.
เอาละโอ้โหคราวนี้เพิ่มเพิ่มความรุนแรงละ โอเค เฮ้อหลบหลบหลบ โอเค เฮ้อ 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 เฮ้อปะ เออ ไปแล้วไปแล้ว โอเค เฮ้ยโอเคโอ้ยาวมาก โอเคเออไป เออโอ้ย โอเคเอามีหันไปนู่นหันไปนู่นโอเค มัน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 เพิ่งรู้ตัวเพิ่งรู้ตัว คือกระโดดไม่ได้นั้นเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันกระโดดได้นะจริง โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเพิ่งนะ เฮ้ยมันมันหันไปนู่นแล้วหันไปนู่นแล้ว โอ้โหมันไม่ให้ปลาเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไป จะตายแล้วตายแล้ว เอาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือสองเหลือสองเส้น เหลือแค่สองซีกไม่สองเส้นสองซีก โอเคเอาไปเอางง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 เอางง วิ่งอย่างเดียวฮะ กระโดดด้วย เฮ้ยอุ้ยกระโดดได้ด้วยฮะ โอเคเอาปะ เรียบร้อยหมื่นอุ้ยไอ้สกัตเทิล ไปปั่นประสาทแล้ว มัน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 เพิ่งจะมันเพิ่งจะปวดหัวเนี่ย
You are a very bad lady.
อ๋อไอ้นี่มันดึงหัวอยู่ ไอ้คนทรยศ นี่ไงหลุดแล้ว เอา
Very bad.
โดนตีศูนย์หลุดเอาแล้วอยู่ที่ melody แล้ว
You. Just what do you think you're going to do with that?
Stay back!
เอาหันผิดทาง
Wrong end,
ผิดทาง
sweetheart.
<laughs> เอาเฮ้ยมันจับแล้ว โอ้โห ทิ่มเลย ทิ่มหนวดเลย
I think this belongs to you.
โยนแล้ว เอาล่วง โอ้ยแดดแดดแดดไอแดดเร็ว เหมือนคนไงไม่ใช่นะไอ้นี่ โอ้ลงถึงพุงพอดี อ่ามาแล้ว
Never again will you or yours threaten my family. There will be no escape for you.
เซฟนี่ไงฮะสาบกลับเลย
Ever!
กลายเป็นน้ำแข็งเลยครับท่านผู้ชม เทตันนะได้ปีศูนย์กลับขึ้นมา โอ้โหเป็นน้ำแข็งครับอยู่อย่างนี้ ชั่วกับชั่วกัน โอ้แล้วก็วางน้ำแข็งหายเลยครับ เรียบร้อย อ๋อตายยังขยับอยู่เลย เออร์ซูล่านี่สลายไปแต่นี่แข็งเลยอ่ะ อ่ามีลูกเนี่ยนี่ไงลูกของเออร์ซูล่า จุดจบของ morgana นะครับผม โอเคครับผมก็ เป็นว่าเกม The Little Mermaid ทู นะครับผม จบอย่างเป็นทางการนะครับผม <laughs> นะฮะโอ้สั้นมากนะเกมนี้ โอเคครับก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับผม สำหรับเกมนี้ผมมองว่ามันสั้นนะ เพราะว่าเท่าที่ผมนับมาเนี่ยรู้สึกจะประมาณสิบสองด่านได้นะครับ แล้วคือแต่ละด่านเนี่ยไม่ยาวมากนะฮะเพียงแต่ว่าไล่เก็บเหรียญไล่เก็บมุกอะไรพวกนี้นะครับผม นะฮะ ก็ ขอบคุณครับผมคุณขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านจริงๆนะครับผม นะที่รับชมกันนะตั้งแต่ part แรกจนถึง part นี้นะฮะ สำหรับเกมนี้เนี่ยผมมองว่ามันถ้าว่ากันด้วย gameplay เนี่ย การควบคุมเนี่ยผมมองว่ายังมีความแข็งอยู่นะโดยเฉพาะไอ ตอนที่ต้องต้องเล่นเป็น melody เดินนะนะครับเดินสองขาเดินสองขาเนี่ย ผมว่าการควบคุมเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบมีมีแบบเบรกกระทันหันอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้แย่มาก แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้า ไอ้ที่ผมเห็นเนี่ยการเคลื่อนที่เนี่ยผมนึกถึง Prince of Persia นะแต่ Prince of Persia อันนั้นทำออกมาลื่นกว่า นะครับผมแต่ก็ไม่ได้แข็งอะไรมากมายนะครับผม แล้วก็สำหรับแอนิเมชันเรื่อง The Little Mermaid นะครับเอามาทำเป็นเกมเนี่ย ผมมองว่ามันก็ดีเลยแหละที่มันจะที่มันจะเกาะกระแสนะครับผม ในครั้งก่อนผมก็เล่นฉบับฟามิคอมไปแล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ย ก็ทีนี้พอมาเล่นอันนี้เนี่ย รู้สึกว่าอารมณ์มันอีกแบบหนึ่งเลยคือมันไม่ต้องโจมตี แบบอย่างนั้นอย่างนี้เลยคือต้องตามหาของอย่างเดียวนะผมนี่ฮะ ซึ่งอีกชื่อหนึ่งนะครับก็คือ Return to the Sea นั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้ นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะที่ติดตามกันมาโดยตลอดแล้วก็ขออภัยอย่างสูงเลยนะครับผมขออภัยหลายรอบแล้วขออภัยอย่างสูงนะใน part ที่แล้วที่ผมนะครับ อ่านชื่อตัวร้ายผิดนะฮะผมอ่านผิดทั้ง part เลยแหละผมว่านะ นะจริงๆชื่อว่า morgana นะครับผมนะครับน้องสาวของเออร์ซูล่านั่นเองที่มาแก้แค้นนะครับ ซึ่งการ์ตูนตามการ์ตูนก็เป็นอย่างนั้นเลยนะครับผมตามมาล้างบางทั้งแอเรียลทั้ง melody เลยนะฮะ เพื่อแก้แค้นให้เออร์ซูล่าคนพี่นะครับผม แต่แล้วสุดท้ายก็อย่างที่เห็นนะตามกระสีไม่รอดนะครับผม ขอบคุณมากครับผมขอบคุณมาก นะฮะที่รับชมของคลิปของเราจนจบนะฮะ โอเคก็เป็นว่าเกมนี้ก็จบกันอย่างเป็นทางการนะครับผม โอเควันนี้กลับมาที่นี่เลยเหรอ อ่านี่ผมจะข้ามไปเลยนะ โอเคอันนี้มันมันกลับมาอยู่แล้วครับผมไม่อะไร โอเคแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ครับก็มันจะมีในส่วนของโบนัสเกมด้วยนะอ่าเดี๋ยว เราไปดูกันหน่อยนะว่ามันมีอะไร นะ โอเคนี่ครับท่านผู้ชมฮะ โบนัสเกมของเรานะครับซึ่งตรงนี้ก็เล่นกันครบแล้วมีสำหรับไข่มุกนะไม่ครบอยู่สามอยู่สอง ขาดแค่สามเม็ดเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็จะมีเอ่อเซบาสเตียนออเคสตรามี มี Snowball Antics แล้วก็ Bubble Game นะครับผมอันนี้ restart ยาไปกดได้เดี๋ยวมันจะเริ่มใหม่หมด นะโดยรวมก็ถือว่ายาวพอสมควรอยู่เหมือนกันนะสิบสองด่าน นะครับผมนี่ฮะ นับยกเว้นอันนี้นะไอ้ tower หรือหอคอยน้ำแข็งที่ไม่มีนะ อันนี้เป็นตีศูนย์เนี่ยแต่อันนี้น่าจะเป็นพริกไข่นะเออ อ่ะโอเค เอาละฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูใน movie เป็นมีอะไรบ้าง
Mermaid off the port bow!
นี่ฮะ นี่ฮะ movie ก็จะมีให้ดูนะครับซึ่งก็คือเมื่อกี้นี้เลยนะ นะ Sea Garden Castle Beach End of Castle Beach Morgana Face นะครับแล้วก็นี่ End Credit นะครับผม ซึ่งก็จบแค่นี้นะครับผมสำหรับเกมนี้ นะฮะแล้วก็อย่างที่เช่นเคยครับเมื่อสักครู่นี้มันมีในส่วนของอันนี้ด้วย มันมีในส่วนของเอ่อ โบนัสเกมสามอัน นี้สามเกมนี้ด้วย
What was it that
เดี๋ยวผมจะ
It what whatever was away.
cast นะครับผม นะเดี๋ยวผมจะ cast ก็เดี๋ยวใน part ต่อไปนะผมซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นตอนจบไงเดี๋ยวจะมีในส่วนของโบนัสนะครับผมจะตามมาทีหลังนะครับผมโอเคแต่ก่อนอื่นขอไป save ก่อนนะเดี๋ยว เพื่อให้แบบว่ารู้ว่าเออเนี่ยมัน เกมนะ เนี่ยคือต้องกลับมาที่หน้าเมนูเลยเพื่อจะ save อ่ะเออ
What a swim!
อ่ะผม save เลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับก็แหม ไม่นานเนาะแต่เกมมันถือว่าโอเคเลยแหละจริงๆอ่าแล้ว save โอเคครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe นะครับผม นะฮะสวัสดีขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในเกมต่อไปนะครับผมและที่สำคัญเลยคือเดี๋ยวโบนัสเกมจะตามมาทีหลังนะครับผมนะขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ